สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องจาก Profess Optic
ทำไมต้องชื่อ Profess Optic คะคุณหมอ
แว่นตา Profess Optic อะหรอคะเพราะว่าคำว่า Profess อะค่ะมาจาก Professional แปลว่าร้านเราอะค่ะมีคุณภาพในด้านการตรวจวัดสายตา การจ่ายเลนส์โรคตาต่างๆค่ะ ซึ่งคุณหมอของเรานะคะ หรือว่านักทัศนมาตรอะค่ะ ทุกคนจะมีใบประกอบโรคศิลปะนะคะ ซึ่งเป็นใบอนุญาตที่ทำการจ่ายแว่นเนาะจ่ายคอนแทคเลนส์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านนี้โดยตรงเลยค่ะ คนไข้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาร้านเราอะค่ะ จะมั่นใจถึงคุณภาพค่ะ แล้วก็มั่นใจถึงการตรวจวัดสายตาที่ได้ตามหลักมาตรฐานสากล AOA อย่างแน่นอนค่ะ
คลินิกแว่นตา Profess Optic มีดียังไงคะ
ร้านเรามีดียังไงเหรอคะ ส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เข้ามาค่ะ ก็จะ คุยกันเหมือนเพื่อนเนาะแบบเหมือนเพื่อนพี่น้องปรึกษาปัญหากันในเรื่องของต่างๆนะคะ ว่าคุณนะคะมีปัญหาที่ตรงไหนแล้วเราต้องวัดสายตายังไง แล้วก็แก้ปัญหาด้วยเลนส์ชนิดไหน จะได้ตอบโจทย์การใช้งานของคนไข้แต่ละคนให้มากที่สุดค่ะ ซึ่งการเข้ามานะคะก็จะมีคุณหมอเนาะแต่ละท่านก็คือแนะนำเป็นกันเองค่ะ แบบไม่เกรงสบายๆเนาะแบบว่าเวลาเข้ามาก็จะพูด feel เหมือนเพื่อนเลยค่ะ ซึ่งจุดเด่นของทางร้านเรานะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือร้านเรานะคะจะรับเคสวัดสายตาแค่วันละ 5 เคสเท่านั้นค่ะ ซึ่งจะมั่นใจได้ว่าเนาะว่าคุณหมอก็จะต้องแบบไม่รีบเนาะให้คำปรึกษาเป็นเคส by เคสเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็ได้เลนส์ที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไข้ เพราะแต่ละคนการใช้งาน อย่างเช่น การใช้งานหน้าจอคอมเนาะ การใช้แว่นขับรถ การใส่อ่านหนังสืออะค่ะ ซึ่งแต่ละคนอะค่ะก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันไป บางคนก็ชอบ outdoor บางคนก็ชอบ indoor เนาะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ มันก็ต้องประเมินจากค่าสายตา และเลนส์ต่างๆ ที่คุณลูกค้าต้องการ หรือแม้กระทั่งการเลือกกรอบแว่นค่ะ ซึ่งการเลือกกรอบแว่นก็สำคัญเหมือนกันค่ะทำไมการเลือกกรอบแว่นถึงสำคัญเนาะ ก็อย่างที่บอกค่ะ การเลือกกรอบแว่นนะคะมีผลต่อหลาย ๆ ด้านมากเลยค่ะ อย่างเช่นการทำเลนส์ progressive ค่ะ กรอบก็ต้องไม่ใหญ่มาก ถ้าเป็นกรอบ oversize อะค่ะ มุมมองหรือว่าด้านข้างอะค่ะ ก็จะค่อนข้างเยอะ เกิดภาพบิดเบี้ยวได้เนาะ หรือว่าเป็นเลือกกรอบที่มีแป้นจมูกอย่างเงี้ยค่ะ คือการเลือกกรอบก็สำคัญ หรือแม้กระทั่งpersonal color เนาะ ว่าการเลือกกรอบอันเนี้ยมันเหมาะกับสีผิวของเราหรือเปล่า วัสดุอะค่ะ บางคนก็อยากได้แบบเบาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ระหว่างวันนะคะเวลาใส่เนาะมันก็จะทุกคนก็เคยมีอาการเนาะแบบว่ากดทับจมูกตรงนี้ทำให้ดั้งจมูกของเราอะค่ะเป็นรอยเนาะซึ่งอันเนี้ยเราก็จะแนะนำเรื่องกรอบแล้วก็เรื่องเลนส์ในการตอบโจทย์การใช้งานของคนไข้แล้วก็การย่อบางหรือเปล่าเนาะเพราะว่าการย่อบางก็ขึ้นอยู่กับค่าสายตาอีกทีถ้ายิ่งค่าสายตาเยอะๆค่ะเลนส์ก็จะบางลงเนาะจะได้ไม่มีความหนักความหนาบนจมูกของเรานั่นเองค่ะ
สอบถามราคาแล้วก็โปรโมชั่นหน่อยค่ะ
จุดเด่นข้อที่ 2 ของร้านเรานะคะ ก็คือเรื่องราคาเนาะร้านเราอะค่ะจะขายราคาที่สมเหตุสมผลเนาะราคา ย่อมเยาไม่แพงค่ะ แล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าค่ะที่จองโปรโมชั่นออนไลน์เข้ามานะคะ ก็จะลดไปเลยค่ะตามโปรโมชั่นแบรนด์ต่างๆเนาะหรือว่าจัดโปรพร้อมกรอบก็มีค่ะกรอบพร้อมเลนส์อย่างนี้เนาะ เพราะว่าทางร้านเรานะคะ อยากให้ลูกค้าทุกคนเข้าถึงร้านที่มีคุณภาพ มีการตรวจวัดสายตาที่ได้มาตรฐานเนาะซึ่งราคาเนี่ยก็คือเข้าถึงทุกกลุ่มเลยนะคะ อย่างเช่นโปรของทางร้านนะคะกรอบพร้อมเลนส์ Blue Box นะคะ ของทางร้านเราอะค่ะเริ่มต้นแค่ 1,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งในราคา 1,990 บาทนะคะคุณหมอของเราอะค่ะ ก็เป็นทำการตรวจวัดเคส by เคสเลยค่ะ ซึ่งคุ้มมากๆค่ะ แล้วก็ในราคานี้ค่ะ ก็มีการให้คำปรึกษาต่างๆ ปรึกษาโรคตาต่างๆค่ะ แล้วก็มีการตรวจโรคตาเพิ่มให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถจองคิวรับโปรโมชั่นสิทธิพิเศษอันนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งแบรนด์ต่างๆ ค่ะ เช่น Hoya Essilor Nikon เนาะทางร้านเราก็มีส่วนลดมากมายค่ะ ที่จัดโปรกรอบพร้อมเลนส์และที่สำคัญนะคะ ทางร้านเราอะค่ะ ก็ยังมีของแถมต่างๆเนาะเมื่อซื้อถึงครบ 5,000 บาท อย่างเช่นเราแถมเครื่องล้างแว่นน้ำยาเช็ดเลนส์อย่างนี้เนาะแล้วก็มีของแถมจุๆไปเลยค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดในการทำแว่นตาหนึ่งตัวล่ะคะ
นอกเหนือจากการวัดสายตานะคะ ก็คงจะเป็นการ จ่ายเลนส์ต่างๆ ให้กับคนไข้เนาะเพราะว่าเราต้องดูว่าค่าสายตาของคนไข้เท่าไหร่ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของคนไข้เป็นแบบไหน เราควรจะจ่ายเลนส์แบบไหนให้คนไข้ อย่างเช่น คนไข้ต้องการเล่นคอมพิวเตอร์ ต้องการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไปเป็นเลนส์เฉพาะทาง หรือว่าบางคนระหว่างวัยมีอาการปวดหัวตาล้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะใช้เป็นเลนส์คลายการเพ่งได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งต้องดูตามความเหมาะสมของคนไข้แต่ละบุคคลด้วยค่ะ ว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรอาชีพอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ
การบริการหลังการขายเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
หลายๆคนนะคะสอบถามเข้ามาว่าการบริการหลังการขายของเราเป็นยังไงเนาะก็คือเลนส์นะคะ เราจะรับประกันความคมชัดอยู่ที่ 30 วันค่ะ ถ้าหากภายใน 30 วันมีปัญหาอะไรสามารถเอาเข้ามาให้แก้ไขได้ค่ะ แล้วก็ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการรับประกัน ทางเราก็รับประกัน 1 ปีค่ะ ทุกแบรนด์เลยนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแป้นน็อตจมูกอะไรอะค่ะ ก็เปลี่ยนฟรีนะคะ ตลอดเลยค่ะ สามารถเข้ามาแล้วก็สามารถเปลี่ยนทำการล้างแว่น เช็ดเลนส์ได้หมดเลยค่ะหากใส่แว่นไปอะค่ะ คนไข้รู้สึกว่าแบบแว่นหลวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาให้ทางร้านสามารถนำมาปรับดัดได้เช็คน็อตได้ วันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและรับชมค่ะ ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตอบค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Profess Optic ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้คลิปดีๆ หรือว่ามีความรู้แบบนี้ สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ